สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผม หลังจากห่างหายมานานนะครับผม หลังจากเป็นโควิดมาก็ประมาณ สิบสี่ วันนะครับ วันนี้เรามาเข้าป่าครับผม มาสูดอากาศสดชื่นนะครับผมวันนี้ นี่ครับน้ำสวยมากครับวันนี้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับ พาหาไม้ด่างกันนะครับ ตามริมห้วยริมคลองนะครับเผื่อจะเจอไม้ด่างหรือว่าไม้แปลกๆนะครับ ผมหรือว่าไม้สวยๆไม้มงคลนะครับ เดี๋ยวเราไปหานะครับผม เดี๋ยวเดินตามร่องน้ำไปนะครับเผื่อจะเจอนะครับผม โอเค เราไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้พานลิฟกำลังนำไปนะครับผม ตามร่องน้ำนะครับ เผื่อจะมีพันไม้นะครับ ให้เราดูนะครับผมโอ้ยเหมือนจะเจอปลารกแล้วครับผมตรงนี้เป็นร่องน้ำครับ ถ้าน้ำเยอะก็ไหลแรงเหมือนกันนะครับ ดูไม้ครับ ดูจากสภาพไม้แล้วนะครับผมนี่ครับเจอมาเจอต้นกล้วยป่าต้นหนึ่งนะครับ ดูลายลายของต้นเล็กครับผม ก็ไม่ด่างครับผม มีแต่ลายสีเหลืองครับ ลายลายเก๋นะครับ เดี๋ยวเดินไปต่อครับผม นี่ครับต้นตีนเสือนะครับผม หรือว่าอะมีเดียมนะครับ ดูครับ มีใบหยักใช้ได้นะครับผม ดูว่ามันขึ้นตามต้นไม้นะครับ เยอะแยะนะครับผม แต่ดูแล้วครับผม ก็ไม่ด่างตามเคยครับทุกใบนะครับไม่ด่างนะครับผม เดี๋ยวเราเดินลงไปในห้วยนู้นครับเผื่อจะเจอนะครับผม ไม้แปลกๆก็ได้ครับผม โอเคเดี๋ยวไปเลยครับ นี่ครับมีเดียมอีกต้นหนึ่งนะครับผมมีเดียมครับ สีเหลืองเลยนะครับ คงจะใบเก๋มากแล้วผมเดี๋ยวเดินไปตามร่องน้ำนี้นะครับดูครับอุดมสมบูรณ์นะครับผม มีน้ำไหลนะครับ ร่องน้ำใสมากนะครับผม น้ำคงน้ำเย็นนะครับผมโดนมาแล้วเมื่อกี้ นี่จะเป็นต้น กวักพระพรหมป่านะครับผม ดูครับสวยนะครับต้นนี้ ดูฟอร์มนะครับผม แต่มีอยู่ต้นเดียวนะครับ สวยใช้ได้เลยครับต้นนี้ แต่ไม่ด่างนะครับถ้าด่างก็สวยนะครับ ถ้าด่างก็ไม่เหลือแล้วนะครับผม นี่แต่ว่า ก็ยังหลายใบนะครับ ดูเหมือนต้นมันจะขาดนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเดินไปต่อนะครับ นี่ครับทุกคนเจออีกต้นหนึ่งครับ แต่ไม่ทราบว่าต้นอะไรนะครับ แต่ดูสวยนะครับผม ครับขึ้นอยู่ตามริมน้ำนะครับ สวยอยู่นะครับต้นนี้เอาไปใส่กระถางนะครับ ครับแต่ว่าผมไม่เอานะครับผมปล่อย ให้มันอยู่ตามธรรมชาตินะครับ สวยอยู่นะครับผม เป็นร่องน้ำที่มันไหลนะครับมาไหลมานะครับ ก็นี่อีกต้นหนึ่งนะครับคงจะเป็นต้นเล็กมันนะครับผม นี่ต้น อ่าต้นตีนเสือ มีเดียมนะครับผม ขึ้นอยู่เต็มต้นไม้เลยนะครับ ผมหามานะครับก็ยังไม่เจอทีนะครับผม มีเดียมด่างนะครับ เดินดูต่อครับผม นี่เป็นพญาจงอางนะครับ ยังอยู่สองต้นนะครับตรงนี้ นี่ครับ พอดูแล้วนะครับ น่าจะไม่ด่างอีกนะครับผม ไม้ด่างนะครับหายากนะครับผม นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ โอเคเราเดินไปต่อครับ นี่ครับพาลิฟเห็นต้นกล้วยนะครับใบสีเหลืองไม่รู้โดนยาฆ่าหญ้าหรือว่าเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆนะครับ
เขาจะตายแล้วไหมครับ
นี่ครับ ใบสีเหลืองเลยครับผม แต่ไม่รู้จะตายไหมนะครับดูโคนดูรากมันก่อนนะครับ ดูเหมือนรากจะหักแต่ว่า ไม่แน่ใจครับผม อ๋อเนี่ยครับ
โอ้เนี่ยครับ
รู้แล้วครับว่าทำไมมันเหลืองนะครับผม
อืม
ยอดหักเลยครับผม นี่ครับ
ต้นนี้
โดนหลอกเลยครับผม
ต้นนี้
นะว่าต้นหนาวกันนะ เดี๋ยวปันลิปสแกนนะครับมามาสแกนนะครับผม
มันหนาวเลยเด้อ
เออต้องอยากขายา
หนาวอ่ะ วันนี้ตอนหนาวอย่างนี้
อืมต้นเน่านะครับผม สีเหลืองครับนี่เป็นลูกต้นกล้วยเยอะแยะนะครับ ตรงนี้ นี่ครับลูกต้นกล้วยทั้งนั้นนะครับแต่ไม่เห็นด่างเลยนะครับผม ครับ โอเคผมคงไม่ขึ้นไปนะครับ ไม่สะดุดตาทักต้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปเดินหาต่อนะครับ นี่ครับเราพบกวักพระพรหมนะครับ กวักพระพรหมป่านะครับ ต้นนี้สวยใช้ได้นะครับ ดูครับทุกคน ต้นนี้อยู่ในป่าเลยนะครับพันลิบว่าจะเอาไปปลูกนะครับ ถ้าตามริมน้ำนะครับพันไม้จะเยอะนะครับผม เราก็ได้พบ พันไม้หลายชนิดอยู่นะครับ เดี๋ยวพันลิบจะเอานะครับต้นนี้
หยกมันเป็นอย่างนี้
อืม
หยกมันด่างยังไหม
ดูต้นลูกนะครับ ว่าจะด่างไหมนะครับผม เยอะนะครับ ระวังระวังระวังครับ ต้นนี้ก็สวยใช้ได้นะครับใบก็ชี้นะครับใบก็ใหญ่ด้วยนะครับผม ก็ยังหลายต้นอยู่นะครับตรงนี้ โอเคเดี๋ยวผมเดินดูต้นเล็กๆนะครับว่าจะด่างไหมนะครับ โอ้นี่อีกต้นหนึ่งนะครับผม เพิ่งเห็นเมื่อตะกี้นะครับ ก็ยังหลายต้นอยู่นะครับตรงนี้ พาลิปจะเอานะครับพาลิปเห็นเมื่อกี้นะครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็เยอะใช้ได้นะครับแต่ ผมจะเอาต้นด่างนะครับผมแต่ไม่เจอนะครับ นี่ต้นใหญ่นะครับสวยอยู่นะครับผม
ลูกมันด่างไหมครับ
พาลิปกำลังดูลูกมันนะครับ ว่าด่างไหมนะ
ไม่ด่างนะครับ
นี่อีกต้นหนึ่งครับใบชูเลยครับผม
ขอต้นนี้ครับ
นี่ครับ พาลิปถอนแล้วครับต้นนี้ โอเคได้มาแล้วครับหนึ่งต้น ดูครับ สวยนะผม
ติดลูกมาด้วยครับ
ลูกมันนะครับ ใบออกสีเหลืองๆนะครับ แต่ดูแล้วคงไม่ด่างนะครับผมเดี๋ยวเอาไปปลูกได้ครับ ยังหลายต้นอยู่นะครับตรงนี้ ดูครับ โอเค เราได้มาแล้วครับหนึ่งต้น เอาหนึ่งต้นพอนะครับผม เดี๋ยวเดินไปดูอีกนะครับ
อ่าเนี่ยดังเลย
เออ ต้นบอนอีกชนิดหนึ่งนะครับ ไม่ทราบว่า เป็นบอนกระดาษไหมนะครับผม ดูครับ โอ้โหใบใหญ่เลยนะครับตรงนี้ น่าจะใช่บอนกระดาษนะครับ ต้นนี้อยู่ใน ริมกอไผ่เลยนะครับผม ต้นใหญ่เลยครับ สูงกว่าพันลิตรนะครับผม โอเคเดี๋ยวเดินไปต่อครับ นี่ครับทุกคน เจอดงกักเลยครับผมเยอะแยะเลยนะครับ อยู่ตามริมน้ำนะครับผม ต้นนี้สวยนะครับผม ดูครับใบใหญ่ๆนะครับ หามนะครับ โอ้โหต้นนี้ก็สวยนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับตรงนี้ กักทั้งนั้นนะครับ
เยอะยิ่งจับน้ำก่อน
โอ้โหตามริมน้ำเยอะแยะครับ พันไม้นะครับ อือหือ เดี๋ยวดูต้นด่างครับผมว่าจะมีไหมนะครับ เซอร์ไพรส์ครับตรงนี้ เยอะแยะครับ
ส่วนมากจะไม่มีต้นด่างนะครับ
โอ้โห
หนามทั้งนั้นเลยนะครับ
สวยครับผม ดูใบมันนะครับ น้ำก็สวยมากครับผม ชอบมากครับน้ำตก โอเคเดี๋ยว เดินหาก่อนนะครับ เดินไปเดินมาเจอต้น อะไรก็ไม่รู้นะครับผม นี่ครับ ลายก็สวยอยู่นะครับ ด่างไปในตัวของมันอยู่แล้วนะครับผม ดูครับ เดินไปเดินมาก็เจอเลยนะครับผม ก็สวยอยู่นะครับ ต้นกักก็ เยอะนะครับตรงนี้ ต้นใหญ่ๆนะครับ หาต้นด่างหายากมากนะครับ ไม่ค่อยมีให้เราเลยนะครับผม
โอ้ได้ช่วยกัน ครับพี่
นี่ก้านสีแดงนะครับกับก้านสีแดงนะครับ นี่สงสัยจะยอดหักนะครับผม ต้นเล็กๆนะครับเยอะแยะ นี่ครับเดินมาเจอต้นเล็กนะครับ ดูเหมือน ใบมันลายอยู่นะครับลายเขียวอ่อนแล้วก็เขียวเข้มนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวลองเอาไปปลูกดูนะครับต้นนี้เป็นต้นเล็กนะครับ เดี๋ยวให้พันลิบ เอาไปดูนะครับ โอเค ไม่รู้จะด่างไหมครับเอาไปลุ้นที่บ้านก่อนนะครับผม ดูมันเหมือนใบเขียวอ่อนแล้วเขียวเข้มนะครับ
นี่ใบล่างด้วยนะครับ ใบล่างกันเนาะ
นี่ไปดิ
นี่ใบล่างนี่กันนะ
อืม โอเคครับเดี๋ยวเราขออนุญาตถอนนะครับต้นนี้ นี่ครับผมเจอเสน่ห์จันทร์นะครับ
นี่นะครับต้นเล็กนะครับ
นี่อีกต้นหนึ่งครับเสน่ห์จันทร์ครับ สวยอยู่นะครับผม ตามธรรมชาติครับเสน่ห์จันทร์เขียวนะครับ ขึ้นอยู่นะครับโอ้ต้นหนึ่งสวยใช้ได้อยู่นะครับ แต่ไว้ในป่าครับผมผมผมมีเยอะแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินกันต่อนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับเราก็เดินมาเหงื่อแตกหมดแล้วนะครับผม ก็
ไม่พบเลยนะครับ
เจอต้นหนึ่งครับ แต่ไม่รู้ด่างไหมนะผมไม่แน่ใจทีนะผม ใบเพราะว่าใบมันยังเล็กนะครับ โอเควันนี้ก็ได้มาต้นหนึ่งนะครับเดินทั้ง ทั้งร่องน้ำเลยครับผม ก็หาไม่เจอนะครับที่ด่างชัดๆที่ด่างขาวหรือด่างเหลืองนะครับวันนี้เราก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับวันหลังเดี๋ยว พามาอีกครับหาไม้ด่างไม้ป่านะครับผมโอเควันนี้ขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ